ยาล้างแผลทั่วไปก็จะมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานแตกต่างกันไป แต่วิธีการใช้งานหลักๆ ก็คือล้างสิ่งสกปรกออกจากแผลนั่นเองค่ะ และที่ว่าการใช้งานแตกต่างกันเนี่ยแตกต่างกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือน้ำเกลือนะคะอันนี้เนี่ยสามารถชำระล้างแผลล้างสิ่งสกปรกได้ดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผลสด แผลเน่าเปื่อยพุพอง เป็นหนองก็สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ต่อมาก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใช้ชำระล้างแผลที่มีสิ่งสกปรกอยู่ด้านในแผลลึกค่ะ หรือว่าเป็นแผลเรื้อรัง หรือว่าแผลขอบแข็งก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ล้างหู หยอดหู หรือว่าจะใช้บ้วนปากก็ได้ค่ะ ต่อมาก็คือคลอเฮกซิดีนนะคะ ใช้ชำระล้างบริเวณผิวเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ โดยเฉพาะป้องกันการติดเชื้อจากการผ่าตัดหรือบริเวณที่บาดเจ็บนะคะ โดยให้ทายาคลอเฮกซิดีนเนี่ยเฉพาะบริเวณที่จะรักษาเท่านั้นนะคะ ห้ามทายาบริเวณที่เป็นแผลลึก แผลถลอกหรือว่าแผลเปิดค่ะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาหรือเรื่องสุขภาพนะคะ Fascino เรามีบริการใหม่ค่ะ ปวดป่วย อาย จาม ถามMacy ปรึกษาเภสัชกรออนไลน์ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านระหว่างเดินทาง หรือที่ทำงาน ถามMacy ปรึกษาเภสัชกรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ